Unbox iPhone 17 Pro Max ดีไซน์ใหม่เนี่ยพร้อมบอกทริคนะฮะซื้อ iPhone โปรแรงนะครับลดแบบโคตรเยอะ อย่างแรกต้องบอกก่อนเลยนะครับผมใครที่อยากจะได้ iPhone ตอนนี้นะครับทาง TTB เนี่ยเขามีโปรแรงหัวแถวที่สามารถผ่อน 0% ได้นานสูงสุดถึง 48 เดือน และเห็นว่าจะได้เครดิตเงินคืนรวมสูงสุดนะครับผม 19,000 บาทด้วย ตัวนี้เนี่ยสามารถไปใช้กับร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศกับร้านค้าทั่วไปที่เราไปเจอได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้นะครับตี๋ ice เนี่ยใช้บัตรเครดิต TTB ที่ Advice นะครับซื้อ iPhone 17 Pro Max ราคา 48,900 บาทผ่อน 0% ถึง 10 เดือนได้เลย และได้เครดิตเงินคืนตั้ง 6% นะครับเท่ากับ 2,934 บาทเลยแน่และถ้าแลกไปอีกเนี่ย 48,000 คะแนนนะครับผมก็จะได้คืนอีก 5,760 บาทเลย รวมแล้วนะครับได้เงินคืนตั้ง 8,694 บาทเลยแน่เท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยจ่ายไปแค่ 40,206 บาทเองประหยัดไปตั้งเยอะ อันนี้นอกจาก Advice นะครับผมสามารถไปซื้อที่อื่นได้ด้วยนะโปรแรงทุกร้านเลยนะครับแต่โปรนี้เนี่ยมีถึงแค่ 31 ตุลาคม 68 นี้เท่านั้นนะรายละเอียดนะครับผมสามารถดูเพิ่มได้ที่เว็บไซต์นะครับหรือว่าที่แอป TTB Touch ได้เลยนะครับนี่ครับนี่คือกล่องของ iPhone 17 Pro Max ตัวใหม่ล่าสุดสี Cosmic Orange นะครับบอกเลยว่านี่แหละสีที่คนชอบบูลลี่กันเดี๋ยวลองดูของจริงนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ครับพลิกมาดึงเปิดกล่องมาปุ๊บนะครับเจอน้อง iPhone 17 Pro Max สี Cosmic Orange นอนสวยๆแบบนี้เลยซึ่งก็ยังดูดีกว่าที่คาดไว้ตอนแรกนะครับแต่แอบมีการตัดกันชัดเจนระหว่างอลูมิเนียมกับกระจกนิดนึงนะสีอ่อนๆนมๆหน่อยซึ่งดูแรกๆมันก็อาจจะดูแปลกตาหน่อยแต่พอดูไปๆมาๆมันก็อาจจะชินขึ้นได้นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่กลัวนิดนึงก็คือเรื่องของอลูมิเนียมด้านขอบข้างนะครับอาจจะเป็นรอยง่ายนิดนึงเขาว่ากันนะแต่ในเรื่องของดีไซน์กล้องใหม่ที่มันเป็นแถบยาวๆตรงนี้นะครับผมถ้าหยิบจับคู่กับ iPhone 16 พวกแก๊ง Pro แก๊ง Pro Max ปุ๊บเนี่ยเอาตรงนะในฝั่งไทเทเนียมเนี่ยมันยังดูหรูหรามากกว่าซะอีกนะครับผมแต่ยังไงทำไงได้ก็คือดีไซน์ใหม่เนาะ แล้วถามว่าสีนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับผมก็ต้องบอกว่าอาจจะเหมาะกับใครที่อยากจะได้ถือปุ๊บเนี่ยแล้วมาดูเข้าแก๊งนะครับผมอย่างเช่นพวกแก๊งแครอท เรื่องของสีก็เป็นในส่วนความชอบส่วนบุคคลแล้วกันแต่เรื่องการจับถือรอบนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะขนาด 6.9 นิ้วนะครับผมเมื่อเทียบกับ iPhone 15 Pro Max ที่ไอใช้ทุกวันทุกวันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าเป็น 6.5 ที่เบานะจากการปรับเปลี่ยนดีไซน์เป็นอลูมิเนียมแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ผสมในฝั่งของกระจกขึ้นมาเล็กน้อยด้วยเนาะซึ่งถ้าใครขยับมาจากรุ่น iPhone 15 หรือว่ารุ่นต่ำกว่านั้นนะครับจะรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยเฮ้ย iPhone 17 มันก็จะมีขอบที่มันเล็กลงต่างจากเดิมเยอะเหมือนกันแต่ถ้าเทียบกับ 16 Pro Max ก็ขอบก็น่าจะบางพอๆกันนั่นแหละครับแต่เรื่องการเป็นรอยเนี่ยต้องดูอีกทีนะ <laughs> ซึ่งรอบนี้นะครับผมในฝั่งของ iPhone 17 Pro Max ก็ได้หน้าจอที่มีความสว่างเพิ่มขึ้นมาอีกนะถึงว่า 3,000 nit ได้เลยตอนเปิด HDR แบบเต็มที่นะครับผมไม่สู้แดดได้เต็มที่แน่นอนเขาลดแสงสะท้อนเวลาเล่นตอนออกแดดได้ด้วยนะครับผมก็จะไม่สะท้อนเบอร์เท่ากับรุ่นก่อนๆละแต่กับขนาดหน้าจอประมาณนี้นะครับผมเรื่องการดูหนังเล่นเกมในที่ร่มต่างๆตัวนี้ก็เชื่อว่าทำงานพวกนี้หรือว่าเล่นเกมพวกนี้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่เดี๋ยวอยากจะลองมากๆเลยก็คือเรื่องของการเล่นเกมเฮ้ย iPhone 17 Pro 17 Pro Max จะเป็นมือถือแบบ gaming มากยิ่งขึ้นเพราะว่า1เรื่องของชิปที่แรงมากๆได้ A19 Pro อันเนี้ยคะแนนน่าจะออกมาแล้วล่ะพุ่งปรี๊ดแน่นอนนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบระบายความร้อน Vapor Chamber ที่หลายคนอาจจะคุ้นหูกับตัวของการระบายความร้อนตัวเนี้ยในฝั่งของ Samsung ซึ่งเขาหยิบมา ยืมมาใส่ในตัว iPhone ด้วยนะครับ จะช่วยให้มันแบบว่าระบายความร้อนได้ดีขึ้นเหมาะสมกับชิปที่แรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันจะดีจริงไหมนะอันนี้แอบเห็นมาว่านะครับมีหลายช่องนะเขาแกะดูแล้ว <laughs> Vapor Chamber ก็อันจิ๋วเดียวเหมือนกันนะ แต่จะสู้ได้ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะเรื่องนี้เนี่ยแอบไปลองมานะครับผมเล่นประมาณ 1 ชั่วโมงกับเกม Genshin Impact นะฮะเกมดูดสเปคของมือถือทุกเครื่อง ถือว่าทำได้ดีนะ อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนโหดเวอร์จนเกินไป เห็นว่าทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะครับ ถึงแม้ Vapor Chamber จะอันจิ๋วนี่ก็ตามนะครับ และในฝั่งของการเล่นเกมจ๋าๆขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เห็นว่าเขารองรับตัวของ Ray Tracing อันนี้เรียบร้อยละนะ สบายๆ ได้เต็มที่ภาพแสงเงาคมชัด แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 12 กิกนะครับผมที่จะรองรับการเปิดแอปพลิเคชัน และรองรับ iOS 26 ได้แบบลื่นไหล มาส่วนเรื่องกล้องกันหน่อยแล้วกันนะครับ เห็นว่าเป็นกล้องฐานใหญ่ๆ ใหม่ๆ แบบนี้เนี่ยมันมีอะไรอัปเกรดขึ้นมาบ้างนะครับผมอย่างที่เรารู้กันเนาะหลายคนติดตามกันมาเฮ้ยได้กล้องหลัก 48 ล้าน กล้อง ultra wide 48 ล้าน ตั้งแต่สมัย 16 Pro Max แล้วรอบนี้เลนส์ tele ครับขยับขึ้นมาเป็น 48 ล้านเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะจาก 12 ล้านตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับผมจะทำให้การถ่ายรูปในกล้องหลังนะครับทำออกมาได้ดีขึ้นเยอะมากบวกกับพลัง AI ที่เขาช่วยเข้ามาด้วยแหละมั้งแต่จุดหลักๆที่ไออยากจะลองก็คือเรื่องของการซูมนี่แหละครับเฮ้ยเลนส์ tele ตัวใหม่รอบนี้เนี่ยปกติโดดมามันจะเป็นคูณ 5 เลยใช่ไหมรอบนี้เนี่ยถอยลงมานิดนึงครับเป็นคูณ 4 ระยะกำลังดีไม่ไกลแบบซูมเข้าหน้าจนเกินไปนะเห็นว่าซูมตัวนี้ขยับขึ้น optical อีกอันนึงเนี่ยคือคูณ 8 และสูงสุดเนี่ยเห็นว่าได้ถึง 40 นะครับผมก็ตรงนี้ใช้จริงอาจจะยังคงไม่ได้เทพมากเท่าไหร่แต่ถ้าระยะหวังผลได้คือคูณ 4 คือคูณ 8 อันนี้เอาเรื่องเลยครับ48 ล้านเนาะเพราะฉะนั้นโดยรวมถือว่าประทับใจเรื่องกล้องที่มีการเปลี่ยนดีไซน์มาใหม่แต่ได้กล้องดีขึ้นถือว่าโอเคอยู่เนาะหรือเปล่าทุกคนโอเคปะเนี่ย <laughs> ว่าแต่อีกหนึ่งจุดที่น่าจะเหมาะสมกับคนที่ทำ vlog รอบนี้กล้องหน้ามีการอัปเกรดขึ้นมาเป็น 18 ล้านพิกเซลนะครับจากเดิมๆ 12 ล้านมันนานมากๆหนึ่ง skin tone กล้องหน้าดีขึ้น ดีขึ้นเยอะมากๆเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของมุมมองครับสามารถปรับให้มันดู ultra wide ได้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะรองรับนะครับผมการถ่ายแบบ crop จากแนวตั้งปกตินะฮะเราถือแนวตั้งเนาะอันนี้บรึบขึ้นมาเป็นแนวนอน ย้อนมาเป็นแนวตั้งโดยการถือกล้องแค่แนวตั้งนะฮะก็ได้มุมมองแบบนอนนอนก็ได้มุมมองแบบแนวตั้งก็ได้อันนี้มีครั้งแรกในตัวของ iPhone 17 Series รอบนี้ครั้งแรกนะครับผมก็ถือว่าเรื่องกล้องน่าจะผ่านอยู่นะแต่ถ้าจะไปปะทะกับอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึงแล้วกันนอกจากชิปจะดีนะนอกจากกล้องจะโอแล้วเนี่ยเรื่องแบตก็ต้องอยู่นานขึ้นมาหน่อยนะครับผมเห็นว่าแบตตัวนี้อยู่ได้อึดขึ้นนานขึ้นมากกว่า iPhone เท่าที่เคยมีมาเดิมขึ้นไปอีกนะฮะและก็รองรับการชาร์จไวเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยถึง 40 วัตต์เป็นต้นไปนะไม่ใช่ว่า40 วัตต์เป็นต้นไป เห็นว่าในนั้นน่ะแอบบอกว่าถึง 65 วัตต์ก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับใครซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเติมไปเนี่ยอยากชาร์จไวๆต้อง 40 วัตต์ขึ้นไปเลยนะครับผมก็หลังจากที่ unbox มานะครับผมก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเห็นความโดดเด่นชัดเจนว่านี่คือ iPhone 17 Pro Max ที่ไม่เคยมีหน้าตาแบบนี้มาก่อนใน iPhone นะน่าจะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วตะโกนเลยว่านี่คือ iPhone เครื่องใหม่ของฉัน ก็ต้องเป็นแก๊ง 17 Pro 17 Pro Max ตัวนี้ขึ้นไป หรือว่าใครที่เป็นสายแนวแบบว่า production จ๋าๆหน่อยเฮ้ยทำ vlog ทำนั่นทำนี่ที่อยากต้องการเป็นกล้องที่มีการอัปเกรดแล้วก็จริงจังมากขึ้นทั้งกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังอันนี้ก็น่าจะเหมาะเหมือนกันนะกับตัวของ iPhone 17 Pro Max ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงตรงนี้ถือว่ามา unbox แล้ว preview แบบเร็วๆให้แล้วกัน เดี๋ยวเจาะลึกในแต่ละเรื่องอย่างเกม อัดเต็มให้เลยโชว์ไปเลยว่าแต่ละนาทีที่เล่นออกมาเนี่ยมันเป็นยังไง หรือว่าสายกล้องจ๋าๆมันจะต่างกันได้ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวคลิปถัดไปฝากติดตามรอด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมฝากทุกคนเนี่ยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะครับผมจะได้มาเจอคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยตี๋ ice นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ